สวัสดีค่ะ มีคนถามมานะคะว่าเรามีความจำเป็นจะต้องกินอาหารเสริมไหมนะคะ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะสำหรับตาลนะคะ ตาลมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กินอาหารค่อนข้างครบ5หมู่อยู่แล้ว กินวิตามินแบบจากแบบพวกส้มผลไม้ครบแบบมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนพืชผล คือกินครบทุกอย่างอะค่ะ หรือว่าเป็นคนที่กินผักผลไม้ตลอด กินอาหารมีการเปลี่ยนกันตลอดแบบไม่ได้กินอะไรซ้ำๆเดิมๆ แล้วก็กินอาหารครบ5หมู่นะคะ ซึ่งถ้าแบบเนี้ย เอาตรงนะ ถ้าเราคิดว่าเรากินครบกินแน่นอะไม่ต้องกินอาหารเสริม นึกออกไหม กินนม กินแคลเซียม กินพวกปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีการหมุนเวียนอาหารตลอด กินธัญพืช คือกินตามหลักครบ5หมู่อะอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมเลย สำหรับตาแนะนำนะ แต่ยกเว้นคนที่กินไม่ครบนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอด้วยความที่พฤติกรรมคนสมัยใหม่อ่ะ คือเป็นคนที่ชีวิตเร่งรีบนิดนึงนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้เตรียมอาหารให้ครบ5หมู่เนาะ อย่างตาเนี่ยบางทีตื่นเช้ามากินแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง นึกออกไหมหรือมื้อเย็นอาจจะกินแค่แบบ อะไรที่มันกินง่ายๆอ่ะ แค่แบบปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ข้าวเหนียวแดงอะไรเงี้ย ซึ่ง บางทีมันไม่เพียงพอ เพราะตาลไม่มีผักเลยนึกออกไหมคะ วิตามินแร่ธาตุตัวอื่นก็ไม่มี ธัญพืชก็ไม่ค่อยกิน นานๆจะกินแป้งขนมปังโฮลวีตทีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เรากินอาหารนะคะ มันต้องมีความหลากหลายในมื้ออาหารเนาะ โดยเฉพาะธัญพืชอะ มันจะมีประโยชน์มากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกงาดำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแคลเซียมสูง นึกออกไหม ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้ค่ะ มันจะอยู่ในอาหารที่มันมีความหลากหลายนะคะ ถ้าใครมีพฤติกรรมที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนกินซ้ำๆนะ หรือว่าอย่างที่สองก็คือกินแบบ ไม่กินผักไม่กินผลไม้อะอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะต้องทานเสริมเข้าไปบ้างนะคะ แนะนำนะ ซึ่งแต่ละช่วงวัยก็มีความแตกต่างหรือความต้องการวิตามินไม่เหมือนกันนะคะ ตันจะยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะ อย่างคนท้องอะค่ะ อย่างช่วงที่ตันมีน้องอย่างเงี้ย ช่วงนั้นอะคือเราจะอัดโฟลิกเยอะมากนะคะ แคลเซียมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้มากกว่าช่วงปกติ นะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสริมโฟลิกเข้าไป เสริมแคลเซียมเข้าไปใช่ไหมคะ หรือว่ามีความอ่อนเพลียนิดๆอะไรเงี้ย ก็ต้องกินวิตามินเสริมเข้าไป นึกออกไหมคะ ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันช่วงวัยนะคะ หรืออย่างผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ หรืออายุเยอะอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ต้องมีการความต้องการแคลเซียมสูงเป็นพิเศษนะคะ เพื่อป้องกันกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาที่เราล้มแล้วมันกระดูกหักง่ายนะคะ ซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งว่าเรามีความจำเป็นต้องกินอาหารเสริมไหมนะคะ หรือบางคนเป็นคนที่ใช้สมองเยอะมาก งานที่ใช้อะค่ะ ช่วงวัยทำงานเนี่ยจะใช้สมองเยอะเพลียง่ายอย่างเงี้ย ก็เน้นกลุ่มวิตามิน B รวม นึกออกใช่ไหมคะ ซึ่ง B รวมเนี่ยมันจะไปทำงานที่สมอง แล้วก็ มันจะทำเรื่องระบบสื่อประสาทในสมองอะค่ะทำให้ระบบกล้ามเนื้อหรือระบบหลาย ๆ อย่างในร่างกายที่ใช้สมองเป็นตัวสั่งงานเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ และยังไม่อยากกินยาอ่ะมันก็จะมีเป็นวิตามินบางกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย เช่น St. John's Wort หรือว่า อินโนซิทอลนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวกลุ่ม B รวมบางกลุ่มได้เหมือนกัน หรือแร่ธาตุบางตัว ก็จะช่วยในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับเช่นเดียวกันนะคะก็คือแนะนำว่า ใครที่ดูพฤติกรรมตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนที่กินได้ไม่เต็มที่ แล้วเริ่มมีภาวะบางอย่างเรื้อรังเกิดขึ้น เช่นเครียด นอนไม่หลับ หรือว่าอ่อนเพลียง่ายนะคะ หรือมีสภาวะร่างกายพิเศษ เช่นมีป่วยเป็นโรคอะไรพิเศษอะไรเงี้ย เราก็จะต้องมาดูละว่าเออเราขาดอะไรหรือเปล่า เราต้องเสริมอะไรเข้าไปหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขร่างกายด้วยนะ เช่นบางคนเป็นโรคหัวใจ อันนี้จะกินได้น้อยมาก แคลเซียมกินไม่ได้ fish oil กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะโรคหัวใจนะ แต่อย่างโรคความดันบางตัวก็กินได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูเงื่อนไขร่างกายอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังดูว่าอาหารเสริมจำเป็นต่อเราไหมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ